สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะ รายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ที่เราจะเชิญคุณหมอและก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพ และก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยรู้เท่าทันทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บและสุขภาพจะได้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะ ทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์ จุลลัษเฐียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวหมอจุ้มจิ้มมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของการทำฟันหรือทันตกรรมนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรียกว่ามีข่าวดีนะคะ ในวงการการดูแลผู้ป่วยทางทันตกรรมก็ว่าได้ค่ะว่าในปัจจุบันนี้เนื่องจากว่ามีปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงทางทันตกรรมต่างๆ ด้วยเหตุอะไรต่างๆมากมายเนี่ยปัจจัยหลายอย่างเนี่ยก็เลยทำให้นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของรถทันตกรรมซึ่งเดี๋ยวรถทันตกรรมเนี่ยนะคะจะทำอะไรบ้างมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับคุณหมอกันนะคะ ซึ่งคุณหมอที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้นะคะ ท่านดำรงตำแหน่งค่ะเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกเชนเดนทัลนะคะ ขอต้อนรับนะคะทันตแพทย์หญิงกนกรัตน์ ฉันทแดนสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณคุณหมอที่สละเวลามาคุยกันในรายการนะคะคุณหมอคะ
ยินดีมากๆค่ะพี่
ค่ะ ค่ะได้ข่าวว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีรถทันตกรรมเคลื่อนที่โอ้นี่เป็นเรื่องที่แบบว่าดีมากค่ะแต่ก่อนก็คือเวลาจะไปทำฟันเนี่ยก็ต้องนัด
ใช
นัด่คุณหมอ
<chuckles>
ต้องเดินทางไปต้องไปดูอุ้ยคลินิกไหนอยู่ใกล้บ้านฉันสะดวก
เดี๋ยวนี้
ต้องทำนัดอีกทำนัดแล้วคุณหมอก็ไม่ว่างตรงกันอุ้ยอุ้ยคิวประมาณสองเดือนเนี่ยกว่าจะได้ทำ
ใช่ๆ
คิวประมาณสองเดือนหรือสามเดือนถึงจะได้ทำอาจถึงจะว่างไปนานมากบางทีคนบอกโอ้โหทำฟันเนี่ยนานมากเลยกว่าจะได้ทำกว่าจะได้เจอคุณหมอทีนึงเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออยิ่งแบบในที่ชุมชนที่แบบคลินิกน้อยหน่อยอย่างเงี้ยคนเข้าบริการเยอะก็ยากหน่อยเนี่ยแต่ว่ากับว่าตายแล้วคุณหมอบอกมีตอนนี้เราจะมีรถทันตกรรมแล้วนะโอ้โหถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยถึงที่มาที่ไปและเรื่องราวของรถทันตกรรมกันค่ะคุณหมอ
รถทันตกรรม ค่ะ ค่ะ
พูดถึงที่มาที่ไปก่อนค่ะว่าทำไมถึงได้มีรถทันตกรรมขึ้นมาคะ
ก็เนื่องด้วยช่วงที่ผ่านมานะคะ เราได้ผ่านวิกฤตการณ์โควิดเนาะ
ค่ะ
ใครๆก็รู้ว่าผ่านมามันหนักหน่วงแค่ไหน แล้วก็
ค่ะ
เราพบว่าหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ เราพบว่าการเข้าถึงทันตกรรมเนี่ยยากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พบว่าหลังจากที่เราได้ตรวจคนไข้มาสักพักหนึ่งเราพบว่าการเข้าถึงการรักษาเนี่ยบางคนเนี่ยหาคิวนานมาก
ค่ะ
แล้วบางคนก็ช่วงเวลาที่ว่างก็เป็นช่วงเวลาที่คิวเต็มคิวแน่น
อืม อืม
แล้วก็ได้รับคำบ่นมาว่าอุ๊ยกว่าจะนัดคุณหมอได้ยากมากเลย
ค่ะ
เราก็เลยมีนโยบายว่าเราจะเข้าถึงการรักษาให้ง่ายขึ้นได้ยังไง ก็เลยเป็นที่มาของการร่วมมือกันของทางคลินิก
ค่ะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
ค่ะ ค่ะ
จัดทำรถทันตกรรมขึ้นเพื่อช่วยดูแลคนไข้ได้ง่ายขึ้น ก็เป็นงานของการทันตกรรมเชิงรุก
อืม ค่ะ
ดูแลทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ไปถึงหน้าบ้านหน้าโรงงานแล้วก็เข้าถึงชุมชนเลยค่ะ
อืม โอ้โฮ
<chuckles>
ซึ่ง ซึ่ง อ่า ทาง อ่า ทางคลินิกของคุณหมอนี่คือทางบริษัท บางกอกเดนทัลเชน เนี่ย ก็คือมีคลินิกที่ดูแลอยู่แล้วจริง ๆ
ค่ะ ก็เป็นการร่วมมือกันของทางคลินิก Dental Factory
Dental Factory
แล้วก็มีการร่วมมือกันหลายฝ่ายรวมถึงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
อา
ซึ่งทุกเครือของทางโรงพยาบาลเนี่ยเราทำเป็น Dental Mobile Service
ค่ะ
เป็นตรงกลางเพื่อช่วยดูแลรักษาให้เข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้น ซึ่งการรักษาการดูแลเนี่ยก็ดูครอบคลุมทั่วประเทศเลย
โอ้
ใช่ ก็คือที่ผ่านมาเราออกหน่วยดูแลคนในชุมชน ทั้งภาคกลาง
ค่ะ
ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยการเข้าทำฟันโดยการออกหน่วยเนี่ยเราจะนึกถึงเก้าอี้สนาม
ถูกค่ะ
เอากางแล้วก็เอา
กาง เอาไฟส่องเออร้อนๆค่ะ
<chuckles> ไฟฉายส่องเออ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะพี่จุ้มจิ้ม ก็คือรถทันตกรรมของเราเนี่ย
ว้าว
เป็นรถทันตกรรมเคลื่อนที่ลักษณะเหมือนคลินิกเลย
อืม
เหมือนการทำฟันที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะ
เป็นรถคล้ายๆรถบัสคันใหญ่ๆ แล้วก็มีคลิ
ค่ะ
อ่า มีเก้าอี้ทำฟันอยู่ข้างใน
ค่ะ
ติดแอร์เรียบร้อยแล้วก็อุปกรณ์ข้างในก็สะอาดทันสมัยเหมือนเราทำที่คลินิกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าประชาชนก็สามารถเข้าถึงการรักษาตามมาตรฐานเหมือนที่โรงพยาบาล
อื ม ค่ะ อื
อ่า ไม่ต้องไปส่องไฟฉายแล้ว
ม
คุณหมอไม่ร้อน
ค่ะ
อุปกรณ์ทันสมัยครบ
ค่ะ
มีเครื่องดูดน้ำลายเหมือนที่โรงพยาบาลชั้นนำทั่วไป
อ
เพราะฉะนั้นื
ม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือประชาชนเข้าถึงการรักษาโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อ้อ
เราเข้าไปบริการให้ฟรี
ว้าว
อย่างสมมุติง่ายๆ เช่น ถ้าสมมุติเรามีสิทธิ์ประกันสังคม
ค่ะ ค่ะ
หมอก็จะเข้าไปดำเนินการทำเอกสารขออนุญาตเข้าที่โรงงาน
อ๋อ
แล้วก็นัดหมายทำฟัน
ค่ะ
ตามสิทธิที่ประชาชนควรได้
ค่ะ โอ
ค่ะ เพราะฉะนั้น้ก็คือไม่ใช่ว่าสิ้นปีแล้วก็ตายแล้วไม่มีคิว ก็เลยอด <chuckles>
อาใช่เร่ง เร่งมาก ตแต่ก่อน แต่ก่อนตอนที่ทำคลินิกคือตายอะ ทุกคนจะมาช่วงประมาณปลายปีที่จะหมดประกันสังคมอะ
ตั้งแต่คริสต์มาส
ใช่ คือจะแบบ
<giggles>
นัด ๆ แล้วก็ทำแบบทั้งปาก ทั้งปาก ทั้งปาก หมอเอาให้เยอะที่สุด หมอเอางี้ ๆ แบบบางคนเบิกของบางคนเบิกของประกันประกันกลุ่มประกันอะไร
ใช่ทำไม่ทัน ประกันกลุ่ม
เขาก็จะแบบไม่อั้นไง หมอทำอีก
ใช่
ทำอีก ทำอีก บอกไม่ได้มีคนไข้รอแบบ
ใช่
โอ้โฮ เยอะมาก อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องแบบนั้นแล้ว
ใช่
อา
ใช่ค่ะก็คือเราจะเน้นให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาได้ตามสิทธิ์
ค่ะ
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเจอกันปีละครั้งเนี่ยคุณหมอได้ตรวจก่อนว่า ฟันผุไหมซอกฟันมีปัญหาหรือเปล่า
อืม
หรือว่าฟันคุดนี่จะอักเสบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยเบื้องต้นขูดอุดถอนเนี่ยประชาชนเข้าถึงได้
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่ามีอย่างอื่นที่ต้องรักษาเพิ่มเติม
อืม <clears throat>
หรือมีความจำเป็นต้องทำการรักษาที่มากกว่านั้นเนี่ยเราก็สามารถอธิบายแล้วก็ส่งต่อให้คนไข้เนี่ยเข้าถึงการรักษาอย่างต่อเนื่องที่คลินิกหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านได้
ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นืก็คือตรวจก่อนเจอก่อนรักษาก่อนก็น่าจะช่วยคนไข้ได้เยอะค่ะ
ม อา จริง ๆ ขูด ถ้า unit ข้างบนเนี่ยสามารถทำการขูดหิน อุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟันได้แล้ว ค่อนข้างจะครบถ้วน
ใช่ ใช่
คือไม่ต้องเป็นแบบการ เหมือนกับรักษาเฉพาะทาง โอเค มันต้องค่อยนัดคุณหมอเฉพาะทาง specialist หรืออะไรก็ว่าไปอีกที ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะเครื่องเอกซเรย์อะไรอีกที่มันเฉพาะอา
ใช่ อีกมากมาย
อันนั้นก็โอเค อย่างรักษารากฟันหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น เบสิก ที่โรคทั่วไป
ใช่
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ในช่องปากที่ต้องดูแลอยู่แล้ว ก็คืออุดถอนขูด เพราะฉะนั้นนี่เรียกว่าครอบคลุม
ใช่ค่ะ
เรียกว่าครอบคลุมการรักษาโดยส่วนใหญ่เลยแหละ
เบื้องต้นเบื้องต้น
อื
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอย่างน้อยเนี่ยได้มาเจอคุณหมอก่อนจากฟันผุเล็กๆ
ม <clears throat>
แล้วได้อุดก่อนตั้งแต่บนรถทันตกรรม
ค่ะ
ก็จะได้ไม่ต้องไปเจอฟันผุใหญ่ๆที่ต้องไปรักษารากฟันเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
อา ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นนโยบายที่เราวางแผนกันว่าเราอยากจะเข้าถึงการรักษาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับการรักษาเบื้องต้นก่อนจะได้เป็นน้อยๆ
ค่ะ
จะได้ไม่ปวดฟันแล้วก็อย่างน้อยคือได้เจอคุณหมอใจดีทำฟันที่ได้มาตรฐานตามที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกทันตกรรมเป็นเนี่ยก็จะได้อย่างที่เราอยากว่าให้ให้คนไข้เนี่ยไม่กลัวหมอฟันไม่ใช่มาถึงก็ตายแล้วโดนจับถอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ รูใหญ่แล้วยังไงก็เจ็บอะไรก็ตามใช่ไหมคะอ๋อ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ แสดงว่า ก็คือได้รถเนี่ยได้ออกมา ได้ออกดำเนินการเนี่ยมาสักพักแล้วใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ
เริ่ม เริ่มออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย?
ก็คือรถทันตกรรมอันเนี้ยเราเริ่มแรกเนี่ยทำมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงหลังเราได้จับมือกันกับทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เพื่อขยายความสามารถในการดูแลประชาชนให้ได้มากขึ้น
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เราดูแลทั้งตามสิทธิสปสช.ดูแลเด็กๆที่โรงเรียน
ค่ะ อืม
เคลือบฟลูออไรด์เคลือบหลุมร่องฟัน
ค่ะ
ซึ่งเด็กๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่ได้ตามงบประมาณในการดูแลเบื้องต้น
ค่ะ
เด็กๆได้เคลือบหลุมร่องฟันก่อน ฟันกรามซี่แรกที่ขึ้นมาก็จะได้ไม่ผุใช่ไหมคะได้ทำซีแลนด์แล้วก็สิทธิประกันสังคมสำหรับประชาชนที่เป็นผู้ประกันตนเก้าร้อย
ค่ะ ค่ะ อืม
บาทต่อปี
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างอื่นๆก็จะเป็นตามงบประมาณ ซึ่งอาจจะเป็นการเขียนโครงการของทางชุมชน เช่น
ค่ะ
บางที่ก็เป็นอบต.เพื่อเขียนโครงการให้ประชาชนได้รับการรักษาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อืม
บางที่ก็จะแบบได้ได้ไปไกลๆเลยค่ะ บางบางที่ก็ไปที่แบบ
ค่ะ
อ่า ที่ไม้รูดริมชายแดนเลยอะไรอย่างเงี้ย ความประทับใจที่ที่มีมากๆเลยก็คือบางครั้งไปทำฟันแล้วหมอได้ทานปูฟรีด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ
<laughs> ประชาชนใช่ๆก็คือประชาชนดีใจมากที่แบบคุณหมอมา
โอ๊ยน่ารักเออ ค่ะ
แล้วก็แบบเอาของมาให้น่ารักมากบางที่คือื
อ ม
รู้ว่าคุณหมอมาทำฟรีให้ก็
ค่ะ
มีการแบบมี อ่า ของเล็ก ๆ น้อย ๆ เอาปูมาให้ เอากล้วยมาให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เป็นแบบความน่ารัก
ม
ๆ ของชาวบ้าน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่รักษาฟรีนั่นเอง พูดง่าย
ใช่ๆ
ๆ เป็นรถรถทันตกรรมเคลื่อนที่ออกรักษาฟรี
ให้ ให้ใช้ประชาชนทั่วไป
ให้ประชาชนทั่วไปนะคะ ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งนี่ก็คือเริ่มทำมาหลายปีแล้ว คือตั้งแต่ช่วงหลังโควิดที่คุณหมอบอกว่าเป็น เป็นจุดที่สำคัญที่อยากให้ทำเชิงรุก ก็คือไป่หาคนไข้
ใช
ไปหา ถึง ถึง ถึงบ้าน ถึงหน้าบ้านถึงหน้าโรงเรียนถึงหน้าโรงงาน
ถึงหน้าบ้าน
ถึงหน้าที่ทำงาน
ใช่ เพราะ เพราะว่าอย่างบางครั้งที่ไปออก อบต. เนี่ยค่ะ เราก็จะไปจอดที่ลาน ลานวัด
อา
หรือไม่ก็ลานกิจกรรมของชุมชน แล้วก็ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันแต่เช้า
ค่ะ
ตรวจสุขภาพ เสร็จแล้วก็มาตรวจฟัน ทำฟันด้วย
อืม
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักดี บางครั้งเนี่ยค่ะ ช่วงบ่าย ๆ อย่าง อ่า พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตามชุมชนต่าง ๆ เนี่ย เขาก็บอกว่า
ค่ะ
ฟันซี่เนี้ยปวดมานานแล้ว ไม่ได้ไปหาหมอสักที หรือบางทีก็กังวลใจ
อืม
กลัวเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นวันเนี้ยที่มี
ค่ะ
อ่า กิจกรรมแบบนี้ เขาก็ดีใจมาก ๆ ที่เรามา ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ย
อืม
เหอะ ถ้าหากว่าชาวบ้านได้เข้าถึงเนี่ย มันก็จะช่วยลดภาระของ อ่า คุณหมอฟันที่โรงพยาบาลได้มากใช่ค่ะ
ค่ะ ลดภาระคุณหมอด้วย แต่ลดภาระตัวเองเนี่ย ของคนไข้เนี่ยน่าจะสำคัญสุด
<chuckles>
เพราะว่าเราก็เข้าใจเลยว่า
ใช่
แต่ละคนบอก โอ้โฮ จะทำฟันแต่ละทีมัน <tsk> ยากอะ เดินทาง มันมีเรื่องค่าเดินทางด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ อย่างเด็ก ๆ เนี่ยค่ะ ก็เราไปทำฟันเคลือบฟลูออไรด์ให้ตั้งแต่ชั้น ป. หนึ่ง ถึง ป. หก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนเนี่ยก็จะเข้าถึงการรักษา อย่างน้อยฟันกรามซี่แรกที่ขึ้นมาที่มีโอกาสผุเยอะ
ค่ะ
ๆ เพราะว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่าเนี่ยคือฟันฟันแท้อา
ค่ะ ค่ะฟันแท้
คุณหมอก็จะเข้าไปเคลือบหลุมร่องฟันให้ เพราะฉะนั้นเด็ก
อืม
ๆ ก็จะได้มี อ่า สุขภาพฟันที่ดีขึ้นแล้วก็โอกาสที่จะโดนถอนฟันกรามซี่เป็นหลัก
ค่ะ
ฟันหลักสำคัญเนี่ยก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นเราก็จะดูแลตั้งแต่อนุบาล ป. หนึ่ง ป. สองป.
อื
สาม ป. สี่ ป. ห้า
ม
ได้ครบหมดเลย
อื
ค่ะ ก็จะเป็นภาพเด็ก
ม
ๆ กำลังแบบแฮปปีได้มาเคลือบหลุมร่องฟัน <chuckles>
<laughs> เบื้องหลังนี่ร้อง ไม่ใช่ <coughs> ดีใจ ดีใจ <chuckles> ร้องดีใจ
<laughs> ร้องดีใจ <laughs> ก็
นะคะ
ก็จะเป็นน้อง ๆ แบบที่โรงเรียนน่ารักมาก
ค่ะ
ก็คุณครูก็จะแบบเป็นคุณครูแนะแนวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พาเด็ก ๆ มาเข้าแถวตรวจ อ่า ตรวจสภาพฟัน เคลือบฟลูออไรด์ ใครฟันแท้ขึ้นแล้วก็ได้เคลือบหลุมร่องฟัน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นกิจกรรม หนึ่ง วันที่เด็ก ๆ เนี่ยได้ ได้เจอคุณหมอ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีกิจกรรมอื่น ๆ เช่น สอนแปรงฟัน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ในแต่ละโรงเรียนที่เราจะจัดกิจกรรมช่วยกันขึ้นมา
อืมนะคะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเข้าถึง และจะว่าเป็นการ <tsk> บริการประชาชนได้อย่างเข้าถึงจริง ๆ เพราะอย่างที่บอกคือปัญหาเรื่องของการเดินทาง ส่วนใหญ่ก็จะแบบ หนึ่ง ก็ทำใจด้วยนะ คนไข้ที่จะมาหาหมอฟันน่ะ
<chuckles> กลัว
ก็คือถ้าเป็นคนที่โตแล้วอะ
กลัวใช่ไหมคะ?
ที่สามารถมาด้วยตัวเองเนี่ย ก็จะแบบว่าเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย แบบแต่ว่าถ้าเกิดมาถึงสมมุติหน้าที่ทำงานแล้วอะ
ใช่
มันก็แบบว่า อ้าว สิทธิ์จะหมดแล้ว อุ ส คุณหมอมาอยู่ข้างหน้าแล้ว
<chuckles>
เราคงเลี่ยงไม่ได้แล้วแหละ
ค่ะ
เราก็ขึ้นไปเสียหน่อยจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ค่ะ ส่วน ส่วนแล้วจะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างงี้ค่ะพี่จิ้ม ก็คือวันแรกที่เราไปให้การรักษาเนี่ย
ค่ะ
ช่วงแรก ๆ เนี่ยพอเราต้องการรายชื่อเพื่อขออนุญาตเข้านะคะ ก็อาจจะมีบ้างที่แบบรายชื่อน้อย
อืม
แต่พอถึงเวลาไปทำจริง ๆ เนี่ยก็จะเป็นการบอกต่อกันว่าแบบ
ค่ะ
เฮ้ย ลองไปทำฟันดูสิ รถทันตกรรมมาแล้วก็แบบพอไปทำแล้ว
เออ
เฮ้ย ขูดหินปูนไม่ได้เจ็บนะ
อา
หรือว่าคุณหมอแบบมีอุปกรณ์ทันสมัย หรือมีแบบได้ทำอุดฟันมา เขาก็จะไปบอกต่อ
ค่ะ
ๆ กัน
ค่ะ
ช่วงบ่าย ๆ ก็จะเริ่มคิวแน่นแล้ว
มาเยอะอา
เออเริ่มคิวแน่นแล้ว แบบส่งเพื่อนไปลองก่อนอะไรอย่างงี้
เออ ใช่เพราะเขาอาจจะคาดว่าแบบมาทำฟันออกหน่วย มันจะเป็นทรงแบบเดิมหรือเปล่า
ทรงเดิมทรงเดิมเออใช่
ทรงแบบเตียงสนาม มันมีไฟ
ใช
แดง ๆ ส่อง่ร้อน ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปนั่งนอนอ้าปากให้เพื่อนเดินไปเดินมาดู
ใช่ๆ
อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นฟีล
ซึ่งเป็นภาพจำแบบเก่า
ภาพจำสำ ตอนเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอตอนเช้าเขาบอก
ใช่
อุ๊ย มีรถทันสมัยเข้ามาข้างในเป็นยูนิตทำฟันเหมือนในคลินิกเลย เขาอาจจะไปรีบมาบอก เขาก็เลย
ใช่
มั่นใจที่จะค่อยกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ ก็จะบอกต่อกัน <chuckles>
อา ซึ่งนี่ก็คือเรียกว่าเป็นโครงการดี ๆ มาก แล้วก็เป็นโครงการที่เรียกว่าทำบุญด้วยใช่ไหมคุณหมอ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนอย่างพวกเราเนี่ยค่ะเป็นคุณหมอฟันก็จะมีแบบว่าออกหน่วย
ค่ะ
ก็จะเป็นการลงชื่อกันว่า
ค่ะ
จะมีออกหน่วยที่อำเภอนี้ จังหวัดนี้
อา เพราะ อสว
อามีมีใครมีใครสะดวกไปบ้าง
ค่ะ หน่วยแพทย์อาสา ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยพอเรามีคลินิก อ่า ถ้ามีรถทันตกรรมแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณหมอที่มีจิตอาสาก็สามารถไปทำงานด้วย แล้วก็ได้ค่าแรงด้วย
อืม อืม
อา เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการทำงานที่ได้ทั้ง สอง ฝ่าย
ค่ะ
ตัวประชาชนได้รับการรักษาฟรี
ค่ะ
ส่วนคุณหมอเองก็ได้ค่าแรงค่าน้ำมันในการที่ไปทำฟันฟรีในครั้งนี้
อื ม
อา เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กิจกรรมดี
อืม
ๆ อย่างเงี้ย ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง อ่า ที่ผ่านมาคุณหมอจะดูแลที่จังหวัดไหนบ้างคะ แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับ ข กระจายไปรับทั่วประเทศแล้วถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะ รถทันตกรรมของเราเนี่ยสามารถให้บริการได้ทั่วประเทศ อ่า โดยที่ต้องมีกำหนดการนิดหน่อย เช่น เราต้องนำ
ค่ะ
ทำเรื่องขออนุญาตก่อน เพราะฉะนั้นที่ใดหรือโรงงานใดหรือชุมชนใด
ค่ะ ค่ะ
สนใจกิจกรรมทำฟันฟรีแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้
ค่ะ
ขั้นตอนก็จะเป็นการที่ขออนุญาต
ค่ะ
อ่า เข้าพื้นที่ อ่า ทางหมอต้องขออนุญาตทาง สสจ. แล้วก็ขออนุญาตทางประกันสังคมเพื่อเข้าดูแล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะต้องขอรายชื่อนิดหนึ่งว่าจะมีผู้สนใจทำ
ค่ะ
อ่า ให้บริการรับบริการนี้กี่
ค่ะ
กี่ท่าน
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่ะหมอก็จะไปเอารถไปจอด
ค่ะ
แล้วก็เตรียม เรื่องระบบน้ำระบบไฟ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่ได้ผ่านการตรวจสอบกับทางสาธารณสุขมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ในวันทำงานจริงๆนั้นน่ะก็จะเหมือนคลินิกเลย
ค่ะ
มาลงทะเบียนเช็คเช็คประวัติ
ค่ะ
ตรวจสอบเรื่องอาอาการแพ้ยา
ค่ะ
ต่างๆ ถ้าหากจะถอนฟันก็วัดความดันก่อน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขึ้นรับการรักษาบนรถทันตกรรม
ค่ะ
แล้วก็ลงประวัติทุกอย่างเหมือนที่คลินิกเลย
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เราให้การบริการได้ทั่วประเทศ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็อนาคตก็จะมีภาคใต้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสนใจก็ลองติดต่อมารับบริการดูได้ค่ะ
อื ม ค่ะ นะคะ ก็คือหน่วยงานนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะเป็นแบบว่าโรงงาน บริษัท ห้างร้านโรงเรียนที่คุณหมอเอารูปมาก็จะมีทั้งโรงเรียน
ได้เลยได้เลย
มีโรงเรียนด้วยนะคะ มีโรงงานด้วย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือชุม ชุมชน อา อันนี้สำคัญมาก
ชุมชนค่ะ
คือบางคนจะไม่ทราบว่า เฮ้ย ชุมชนก็สามารถติดต่อได้ ชุมชนก็ติดต่อได้
ใช่
อบต. ติดต่อได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการต่างๆเราสามารถอย่างสมมุติว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีโครงการที่ดูแลผู้ป่วยเบาหวาน
อ๋อ
โครงการตัดแว่นดูสายตา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถดูแลประชาชนได้ก็คือโครงการที่ทันตกรรมเชิงรุกเพื่อดูสุขภาพฟัน
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาเราก็ไปในหลายชุมชนมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม
กลุ่มเด็กๆ ซึ่งสามารถดูแลได้
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าเราต้องแบบทำเรื่องขออนุญาตแล้วก็เขียนโครงการก่อน
อา นะคะ ถ้าใครสนใจตอนนี้ก็คือทั่วประเทศสามารถติดต่อรถตรวจทันตกรรมเคลื่อนที่ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะว่าสามารถติดต่อเข้ามาได้เนี่ยนะคะ นี่นะคะขึ้นเลยนี่คุณหมอน่ารักมาก
อันนี้เลย
ข้างในยูนิตก็คือเหมือนในยูนิตในคลินิกทั่วไปเลยไม่ต้องกังวลนะว่าจะเป็นการออกหน่วยแบบเดิม
<chuckles> ใช่
<coughs> แบบเดิมแบบเตียงสนามอะไรก็ตามนะคะ
<chuckles> อันนี้เป็นห้องแอร์เลยค่ะ
อา ในรายละเอียดก็คือมีโอ้ขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันนะคะ ก็คือสิทธิประกันสังคมได้ อ่า แล้วก็มีสิทธิ
ใช่สิทธิประกันกลุ่มก็ได้
ประกันกลุ่มก็ได้นะคะสปสช.ก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ ได้หมดเลย
ก็ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหมอก็ไปดูแลหลายบริษัท
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นก็จะเป็นสมมติว่าถ้าหากว่ามีสิทธิประกันกลุ่มเราก็จะดูแลทั้งสิทธิประกันสังคมและประกันกลุ่มควบคู่กันเพราะฉะนั้นหมายความว่าการดูแลก็จะมีสโคปที่ค่อนข้างกว้างขึ้น
ค่ะ อื ม ค่ะ
นอกเหนือจากอุดฟันขูดหินปูนแล้วบางทีถ้าหากว่ามีฟันบางซี่ที่ต้องรักษาหรือหรืออุดหลายซี่เนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถดูแลของสิทธิประกันอื่นๆเพิ่มเติมได้
เพิ่มเติมได้
ใช่
อา
ค่ะก็แล้วก็แล้วแต่แต่ละโรงงานที่ที่เขามี
เพราะว่า ค่ะ
requirement แตกต่างกัน
อืม นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ใช
ให้สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายจริง
่
ๆ
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเจอบ่อยเลยคือทุกคนว่างวันเดียวกัน
เสาร์อาทิตย์
ว่างเวลาเดียวกัน
ใช่ ๆ
ว่างเวลาเดียวกันทุกคนจะเอาคิวห้าโมงหกโมงหมดเลย
ค่ะ เลิกงาน
อืมแล้วพอถึงเวลาก็คือฟันซี่เนี้ยจะอุดมาสามเดือนแล้ว ก็ไม่ได้อุดสักที
อืม ค่ะ
รู้อีกทีก็คือทะลุโพรงประสาทฟันไปแล้ว
หรือว่าแตก แตกไปครึ่งซีกแล้วเคี้ยวไปโดน
แตกไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ๆเพราะฉะนั้นก็เลยพอมี อ่า หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ feedback ค่อนข้างดี เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้รับบริการเนี่ยบอกว่า เออ เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางแล้วก็คุณหมอมาถึงที่
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกขอบคุณ อ่า เอ่อ ฝ่ายบุคคลของแต่ละที่ว่าเออ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยจัดหาบริการดี
ไปติดต่ออืม
ๆ มาถึงให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เราอาจจะมีตรวจสุขภาพประจำปีพนักงานอา
ค่ะ ๆใช่
อันนี้ก็คือเสริมกิจกรรมนี้เข้าไป เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง วันที่ อ่า แต่ละบริษัทมีก็อาจจะเป็นจัดกิจกรรมเป็น Health Day ไปเลย
ค่ะ
ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วก็ทำฟันต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะคะ
ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่สามารถอำนวยความสะดวกได้
ใช่ ซึ่งจริง ๆ ก็คือเรื่องของฟันเนี่ย ดู ดูแล้วก็จะเป็นความน้อยใจเหมือนกับพวกเราจะรู้สึกว่า มันอะไรที่น้อยใจเวลามันจะมีกิจกรรมแบบตรวจสุขภาพนู่นนี่นั่นเนี่ย เขา แต่เขาจะไม่มีตรวจฟันหรือทำฟันนะ
อา
แล้วทำฟันเนี่ยคือเหมือนเราจะต้อง เขาต้องไปนัด
ไปทำเอง
นัดทำเองไปดูแลเอง ก็เลยทำให้เหมือนเขาก็จะละเลย ก็จะไว้ก่อน
อืม
มันต้องเสียเวลาเดินทางไป
อืม
เดี๋ยวนี้ยิ่งคนอยู่ในเมืองอะ การเดินทางต่าง ๆ มันก็เวลาเป็นเงินเป็นทอง
ลำบาก
เหนื่อย ต้องฝ่ารถติดไปเจอ นัดตรงเวลา หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีเสียเวลาครึ่งวัน เพราะว่าคนข้างหน้าเลตมา เลต เลต แล้วก็ต้องแบบ เออรอเลตไป
อาเลตไปเรื่อย
เลตไปเรื่อย
ๆ
ๆ อย่างเงี้ย ซึ่งก็ทำให้แบบว่าอาจจะเสียเวลาครึ่งวันเพื่อจะพัน ทำฟันอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ย เพื่อไปตรวจฟันอย่างเดียว อย่างเงี้ย แต่พอมีประเด็นอย่างเงี้ย อำนวยความสะดวกถึงที่ อย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ มันดีมากเลยอะ เราจะได้ไม่ถูกแบบว่า ต้องน้อยใจว่าเป็นพื้นที่ที่เหมือนถูกละเลย
<chuckles>
เหมือน พื้นที่ช่องปากดูเป็นพื้นที่ที่ถูกละเลยไป อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ จริง ๆแล้วถ้าเราสุขภาพฟันดีเนี่ยเราจะ
เออ
เขาเรียกว่าเราจะดู อะ ถ้าพูดถึงความสวยงามเราก็จะดูเด็กลง
ใช
อา เพ่ราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมุติว่ามันมีภาพอยู่ภาพหนึ่ง อ่า อ้นเคยเห็นในโฆษณา ก็คือ
ค่ะ
มีภาพ สามสี่ คน แล้วก็ถามว่าอะไรผิดปกติ มีรูปผู้ชายคนหนึ่งที่ฟันหลอ
อา
ทั้ง ๆ ที่ผู้ชายคนนี้ที่จริงอะคิ้วสองข้างเนี่ยยาวไม่เท่ากัน แต่ไม่มีใครเห็นนะแต่ถ้าฟันหลอปุ๊บนี่ก็คือ
อา เห็นชัดเลย
ไม่ได้เลยเป็นจุดสังเกต
อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่
ก็เลยอยากจะเน้นให้การดูแลสุขภาพฟันเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนตระหนักมากขึ้น
ใช
กลัวหมอฟันให้น้อยลง
่
เข้าถึงการรักษาได้มากขึ้นอืม
ใช่จริง ๆ สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ก็อยากฝากถึงประกันสังคม ด้วย ใช่ เราเพิ่ม แต่ได้ข่าวว่ากำลังจะมีข่าวดีเพิ่มขึ้น ก็คือเหมือนกับจะให้สะสม หรือจะขยายวงเงินเพิ่มขึ้น หรือจะปา หรือจะมีสะสมอะไรรุ
อืม
ไม่รู้ว่าเห็นมีข่าวมานะคะ ยังไม่รู้ว่าสรุปว่ายังไง แต่ก็แค่รู้สึกว่าจะต้องเพิ่มอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ มันเป็นงานที่สำคัญมากเลยอะ เรื่องของสุขภาพช่องปาก เพราะ หนึ่ง ม หนึ่ง อะ ถ้า เบสิก ก็คือบุคลิกภาพ ใครฟันหลอ ใครมีแบบอะไรเน่า ๆ ในปาก ก็ทำให้เขาไม่กล้าพูด ไม่กล้าเข้าสังคม ไม่กล้าคุย ก็ต้องปลีกตัวแยกออกมา แล้ว สอง ก็คือว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการรับประทานอาหารเนาะ มันเป็นระบบแรกข่องการรับประทานอาหาร
ใช
ถ้าฟันปวดอะ เคี้ยวอาหารไม่ได้อะ อือ คือ ยูอย่าหวังว่าสุขภาพจะดีอะมันไม่สามารถที่จะสุขภาพดีได้
ไม่ได้เลย
มันจะส่งผลให้กระเพาะอาหารรวน
ไม่ได้เลย
การทุพพลภา ทุ แบบ <tsk> ทุพโภชนาการ การรับสารอาหารต่าง ๆ นี่ก็คือจะน้อยลง ยิ่งเด็กเล็กที่แบบปวดฟันนี่คือ
อ๋อ ไม่ได้เลย
กินข้าวไม่ได้ก็ไม่โตแล้วอะ ก็น้ำหนักลง น้ำหนักลง อย่างเงี้ย เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยฟันเป็นอะไรที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็คือมีคนไข้คนหนึ่งค่ะ เป็นคนไข้ที่แบบมีปัญหาสุขภาพมาตลอด
ค่ะ
ปวดท้องตลอดทุกครั้งหลังมื้ออาหาร
ค่ะ
ก็ส่องกล้องแล้วก็พยายามหาสาเหตุมา มาหลาย ๆ คุณหมอ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครหาสาเหตุเจอสักที
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มาที่คลินิก แล้วก็มาวางแผนจะทำฟัน
ค่ะ
แล้วก็เลยคุยไปคุยมาพร้อมกับตรวจฟันไปด้วย แล้วก็เลยพบว่าคนไข้ยังไม่เหลือฟันกรามสำหรับเคี้ยวข้าวแล้ว
อืม
อ่า แล้วก็ฟันซี่ที่เหลืออื่น ๆ น่ะผุทะลุโพรงประสาทฟันหมดเลย
อ๋อ
ก็เลยรู้ว่า อ๋อ ที่จริงแล้วคนไข้มีปัญหาด้านการบดเคี้ยว
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าด่านแรกที่จะย่อยอาหารบดอาหารน่ะไม่ทำงาน
ใช่
ภาระทั้งหมดโหลดไปที่กระเพาะแล้วก็ลำไส้
กระเพาะ ใช
เพราะฉะนั้นก็คือปวดท้องไม่หาย
่ <clears throat>
รักษายังไงก็ไม่หาย
อืม
เพราะว่าไม่มีด่านแรก
ถูก
อา เพราะฉะนั้นเรื่องฟันเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย บางคนมีฟันผุในปากตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยมาจากเชื้อในช่องปากได้อืม
อืม ใช่ นะคะส่งผล เขาแชร์กันบ่อย ๆ เนาะ ตาบอดได้ คติดเชื้อในกระแสเลือดก็ยังได้นะคะ
อืม หรือบางคนเป็น อ่า สามารถทำให้เกิดโรคหัวใจได้
ใช
อ่ย่างบางคนเนี่ยมีปัญหา อ่า ลิ้นหัวใจรั่ว หรือผนังหัวใจรั่ว หรือบางคนเนี่ย
ค่ะ
อ่า มี มีแผลที่คล้าย ๆ ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนวาล์ว
ค่ะ
ที่หัวใจ
ค่ะ
ซึ่งการติดเชื้อจากช่องปากลงสู่หัวใจเนี่ยมันค่อนข้างใกล้กัน
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นไม่ควรมีฟันผุเลยเพราะนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังสะสมเชื้อแบคทีเรียที่พร้อมจะเข้าสู่ระบบอื่น
อืม ค่ะ
ๆ ในร่างกาย
ในร่างกายได้นะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
แล้วก็จะมีผลกระทบกับสุขภาพด้านอื่นมาก คือเป็นด่านแรกอะที่เรารับประทานอาหาร กินไม่ได้มันจะไปทำอะไรได้
<chuckles> ไม่ มันไม่ใช่แค่ฟันผุค่ะ
<coughs>
แต่มันคือการเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียเอาไว้
ใช่ ใช่ แล้วก็การปวดฟันนี่คือทรมานมากเป็นอะไรที่ทรมานมาก
อืม
ๆ เลยนะคะ บางคน คนไข้บางคนที่จะมาถอนฟันเนี่ยจำได้เลยบอก "หมอปวดแบบปวดยิ่งกว่าคลอดลูกอะ" เขาบอกอย่างเงี้ย "คลอดลูกนะหมอมันให้พัก มันจะมีจังหวะ แล้วมันก็จะมีแบบหาย" แต่นี่ไม่เคยปวดคลอดลูกไง แต่เขาบอกว่าจะมีจังหวะหาย แต่หมอเชื่อไหม ฟันเนี่ยนะมันไม่พักเลยอะ มันปวดมากจนแบบอยากจะเอาหัวไปทุบกำแพงให้มันแบบหายปวดเลยอะค่ะ
อืม
คือความปวดมันทรมานเบอร์นั้น แล้วกินยา คือถ้ามันปวดแบบทะลุประสาทฟันเนาะ กินยาก็
ไม่ ย ไม่ไหวแล้ว
ไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกเมื่อคืนนี้แบบนอนไม่ได้หมอมาตาเขียวเลยแบบ <sucks teeth> ปวดหัวแบบไปหมด หมดทั้งหัวเลย เพราะว่าปวดฟัน
คิดถึงหมอทั้งคืน
ใช่ คิดถึงหมอทั้งคืน รีบมาแต่เช้าเลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความจำเป็นมาก ๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพช่องปากไม่ใช่เรื่องแค่การป้องกัน หรือว่าเป็นการป้องกันสุขภาพ
อา
No เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่จะส่งผลกับทั้งร่างกายเลย อาจจะ และ อาจจะการติดเชื้อก็สั่งทำให้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะอา
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเชิงรุกเนี่ยค่ะ ก็เลยมองว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่า
ค่ะ
อย่างน้อยตรวจเจอก่อน พบก่อน จะได้ป้องกันภาวะก่อนจะปวดอารักษา
อาใช
รัก่ษาก่อนปวด
ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่ทำบริษัทหรืออะไร
<chuckles>
ต ต่าง ๆ อยู่รีบไปบอก เอช อาร์ ถ้ายังไม่มีนะ ยังไม่ ยังไม่มีรถไปต้องรีบไปติดต่อแล้วนะคะ จะได้รีบให้คุณหมอไปดูแลถึงที่นะคะ ยังไงก็ติดต่อได้ตาม อ่า เลข เลขที่ติดต่อได้ ใช้สิทธิ์ได้ทุกอย่างนะคะ แล้วไงก็ หรือหน่วยงานต่าง ๆ องค์กรต่าง ๆ รวมถึงชุมชนต่าง ๆ สนใจก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณคุณหมอมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งดี ๆ ที่นำมาฝากกันนะคะ เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับเรื่องของทาง ทาง ทางการแพทย์ ก็คือเรื่องของรถทันตกรรมเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ รวมถึง อ่า เป็นการบอกสะพานบุญนะคะ ให้กับหลาย ๆ ที่ค่ะในการเข้าถึงการรักษาฟันฟรีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยสามารถกลับมาติดตามนะคะ รายการได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถรับชมสด ๆ และย้อนหลังนะคะ ได้ทางโซเชียลมีเดียของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง True ไอ ดี Facebook ไอ จี YouTube Channel นะคะ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ตอนนี้จุ๊บจิ๊บและคุณหมอลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ